ทำไมต้องสมัคร T D Secure ก่อนช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยบัตรเดบิตกรุงไทยด้วย ถามมาน้องวายุตอบได้ เพราะว่า T D Secure ของกรุงไทย ช่วยเรื่องความปลอดภัยสำหรับการชำระสินค้า และบริการออนไลน์ผ่านบัตรเดบิตของธนาคารกรุงไทยได้ครับ โดยลูกค้าต้องยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ก่อนการทำรายการ และป้องกันผู้อื่นนำหมายเลขบัตรเดบิตของเราไปใช้ สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม สมัครใช้บริการ T D Secure บนแอปกรุงไทย Next ง่ายๆได้ตามนี้เลย เข้าไปที่เมนูบริการ กดเลือกบริการอื่นๆ กด T D Secure แล้วกดสมัครบริการ เลือกบัตรที่ต้องการแล้วกดยืนยัน เมื่อดำเนินการเรียบร้อย เพื่อนๆ ก็จะช้อปปิ้งออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยระบบยืนยันรหัสผ่าน โอ ที พี ได้อย่างปลอดภัยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หรือถ้าเพื่อนๆ มีคำถามทางการเงินไหนที่สงสัย มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยววายุหาคำตอบมาให้ โดยความห่วงใยจาก Krungthai Care ครับ